สงส์ของการใส่บาตร รุนแรงมากนะการใส่บาตรเนี่ยอย่าอย่าประมาทว่าเฮ้ยแค่ใส่บาตรมันจะอะไรนักหนา แรกๆมันอาจจะรู้สึกเป็นบุญเพียงเล็กน้อยอะนะ แต่ถ้ามึงใส่ต่อเนื่องไปนานๆนานๆเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีโอ้โหอานิสงส์นี่รุนแรงมาก อะไรก็หักล้างเนี่ยอานิสงส์การใส่บาตรไม่ได้เลยมันจะยิ่งใหญ่มันจะทวีคูณมันจะหนุนนำหนุนเนื่องชีวิตเราให้สูงขึ้นให้สูงขึ้นทำมาหากินขึ้นสุขภาพดีขึ้นมีอายุยืนนานมีบารมีมีวาสนามีอำนาจ เอออยู่ดีกินดีร่มเย็นเป็นสุขมีบริวารเยอะ กินดีอยู่ดีไปที่ไหนตกระกำลำบากนี่ไม่มีเลยมีแต่สุขสบาย จากการใส่บาตรทุกวันอันนี้ขอบอกตรงๆเพราะ เจอมากับตัวเองแล้วแนะนำหลายหลายคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาเนี่ย แนะนำให้ใส่บาตรทุกวันและเห็นผลจริงๆแต่มึงอย่าไปนั่งนับเขาดาวว่าเอ้ยสามวันทำไมไม่ได้ผลเจ็ดวันยังไม่ได้ผลถ้ามึงนับอย่างนี้มึงไม่ได้ มึงใส่จนลืมลืมไปมึงใส่จนลืมลืมไปมึงหยอดกระปุกอ่ะเหมือนมึงหยอดกระปุกการใส่บาตรมันทำบุญแบบหยอดกระปุกออมสินหยอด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 ไปเรื่อยหยอดจนแล้วลืมหยอดแล้วลืมหยอดแล้วลืมหยอดแล้วหลอดหยอดแต่ไม่ต้องไปคิดว่าเท่าไหร่ และถึงเวลาปุ๊บมันเต็มกระปุกโอ้โหเปี้ยงเลย เปี้ยงเลยแล้วดวงมึงจะดีอย่างที่ว่าโอ้โหมึงมหัศจรรย์จริงๆนะอานิสงส์การใส่บาตรเนี่ย มิน่าคนโบราณถึงตื่นเช้าใส่บาตรกันทุกคน สังเกตนะปู่ย่าตายายเรารุ่นพ่อรุ่นแม่เราอย่างนี้ก็ไม่ค่อยใส่กันแล้วเนาะแต่ว่าเจนเจนเจนแบบ อายุมากๆอย่างปู่ย่าตายายตาทวดเนี่ยใส่บาตรกันทุกวัน ใส่บาตรกันทุกวัน เพราะว่าการเหมือนเราตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องกินข้าวเช้าต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นกิจวัตรถูกต้องไหม การตื่นใส่บาตรก็ต้องทำให้เป็นกิจวัตรแบบนั้น อ่ะเหมือนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรายังต้องกินข้าวทุกวันการใส่บาตรก็ต้องใส่ทุกวันให้จิตวิญญาณไม่ได้ซึมซับของการทำทานบารมี อันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำคือมึงอยากดวงดีมึงเริ่มต้นด้วยการใส่บาตรมึงเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์แค่เนี้ย แค่นี้จริงๆแล้วมึงจะเห็นผลเลยว่าโอ้โหชีวิตมึงนี่ไปไกลถึงดวงดาวได้ไม่ยากเลย อยากจะบอกเอาไว้ตรงนี้นะคะอยากจะบอกไว้ตรงนี้ และหลายๆอย่าง ที่เรารู้สึกว่ามันคับข้องหมองใจมันไปไม่ถึงไหนบางทีมันเกิดจากวิบากกรรมของอดีตชาติและบางทีมันเกิดจากชาตินี้แหละเราทำตัวเองเกิดจากความประมาทหลายๆอย่างแต่มันสามารถแก้ไขได้เราย้อน time machine ไปไม่ได้หรอกในอดีตอ่ะแต่เราทำวันนี้ให้ดีได้นะคะด้วยการสวดมนต์ด้วยการใส่บาตรทำบุญตอนเช้าเพราะแสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราทำสิ่งที่ดีแล้ววันนั้นทั้งวันก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น และอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะนอกจากสองอย่างนี้คือสวดมนต์กับใส่บาตรแล้วเนี่ยช่วยพูดสิ่งที่ดีๆค่ะ เช่นวันนี้ฉันจะเจอสิ่งที่ดีวันนี้ฉันจะได้งานดีวันนี้ฉันจะได้ลูกค้าดีบอกกับตัวเองเลยส่องกระจกดูตัวเอง